คุณเชื่อไหมครับว่าทับทิมมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทเม็ดนี้ ถูกเจียระไนโดยฝีมือคนไทยครับ ทับทิมเม็ดนี้ถูกตั้งชื่อว่าเอสเทล่าดีเฟราครับ แปลเป็นไทยว่าดวงดาวแห่งฟูราในภาษาโปรตุเกส เป็นทับทิมสี Pigeon Blood น้ำหนัก ห้าสิบห้าจุดสองสอง กะรัตขุดพบเจอที่ประเทศโมแซมบิกในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ โดยบริษัทฟูราเจมซึ่งเดิมทีพลอยก้อนนี้หนัก หนึ่งร้อยหนึ่ง กะรัตก่อนที่จะถูกเจียระไนในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง บริษัทฟูราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญอัญมณีแถวหน้าของโลก รวมถึงผู้เชี่ยวชาญอัญมณีจากฝรั่งเศส กาโลด และทีมวิศวกร สาม ดี จากเบลาโลโฟนเจมแลบมาวางแผน และประเมินตัวเลือกในการเจียระไนครับ เพื่อกำหนดรูปทรงกับรูปร่างให้เหมาะสมที่สุด เพื่อให้ทับทิมเม็ดนี้ออกมาสวยที่สุดนั่นเองครับ หรืออย่างคนไทยเราเราเรียกว่าการตั้งน้ำพลอยครับ และพลอยเม็ดนี้ก็ถูกเจียระไนในกรุงเทพบ้านเรานี่เอง และคนที่เจียพลอยเม็ดนี้ก็ยังเป็นคนไทยอีกด้วยครับ ซึ่งก็คือคุณชีรพัฒน์เป็นที่น่าภูมิใจของคนไทยมากๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการทำพลอยทับทิมระดับโลกเม็ดนี้ครับ และหลังจากการเจียระไนผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือเป็นพลอยทับทิมทรงหมอนน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสองสอง กะรัตสี Vivid Red ซึ่งทางบริษัทซัทเทบี้บริษัทประมูลชั้นนำระดับโลก ก็ได้คาดว่าทับทิมเอสเทราดีฟูราเม็ดนี้ น่าจะเป็นทับทิมที่มีมูลค่าสูงสุดเท่าที่มีการประมูลมาครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง ทับทิมเม็ดนี้ถูกประมูลไปในราคา สามสิบสี่จุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ซึ่งนั่นทำให้ทับทิมเอสเทราดีฟูราขึ้นแท่นเป็นทับทิมที่มีมูลค่าที่สูงสุดในโลกครับ สุดยอดมากจริงๆ และยิ่งรู้สึกภูมิใจมากที่ได้รู้ว่าคนไทยเป็นหนึ่งในทีมเจียระไนของพลอยระดับโลกเม็ดนี้ครับ ถ้าคุณชอบคลิปเกี่ยวกับพลอยแบบนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Sparkest Gem ไว้ด้วยครับ